ช่วงที่สองสนับสนุนโดย เภสัช Advanced Whitening Serum
เรื่องนี้ไปดูชายน่าสงสัยกับอะไรตุงตุงเป็นถุงเลย
สวัสดีค่ะ วันเพ็ญแซ่ตั้งนะคะ คุณลุงเปิดประตูเข้ามา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด็ดในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นร้านทองครับเฮ้ยผู้ชายคนนี้ถืออะไรมาน่ากลัวมากเลยอ่ะมีระบบระเบิดอะไรหรือเปล่าพนักงานต้องตกใจแน่เลย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ถุงอะไร
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ฮะเฮ้ยเขามาอย่างนี้ยังจะมาพูดเสียงอ่อนเสียงหวานอะไรเนี่ยแปลกมากเลยนะผู้ชายถือถุงอะไรมาก็ไม่รู้สองถุงพนักงานเนี่ยไม่มีตกใจเลยพูดเสียงอ่อนเสียงหวานต้อนรับขับสู้หยิบทองมาให้เขาเลือกอีกนะ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ พี่เอ๋จ้าลองเลือกเลยค่ะเฮียค่ะเลือกเลยค่ะ
นี่ดูดิเอาทองมาให้เขาเลือกอีก
อ่า อันนี้อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะคะเฮียลองเลือกเลยค่ะ
โอ้โหเรียกเฮียด้วยอ่ะ
จ้ะลองใส่เลยค่ะเฮียใส่ให้เฮียเขาเลยค่ะ
ใส่ให้ด้วยฮะโอ้โหใส่ข้อมือให้เลยโอ้ยอ๋อคือคุณพี่คนนี้เขาเป็นลูกค้าประจำครับแกปลูกผักขายแล้วก็ได้เงินเศษเนี่ยมาเยอะเลยเพราะว่าขายผักจะได้เป็นเหรียญนะครับแล้วแกก็สะสมสะสมพอได้เต็มถุงแกก็จะมาที่ร้านทองมาซื้อทองเก็บไว้ให้ลูกแกทำอย่างนี้เป็นประจำครับจนพนักงานเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาดีแล้วมาดูเหรียญที่แกเอามาสิครับ
เป็นไงคะพอดีไหมคะเฮีย วันนี้ดูอะไรดีคะเฮีย ดูเป็นอะไรดีคะข้อแขนนะคะวันนี้เอาอะไรมาคะเนี่ย โอ้ได้เลยค่ะเฮีย พี่เอ๋ จ้าลองเลือกเลยค่ะเฮียค่ะเลือกเลยค่ะ เป็นไงคะพอดีไหมคะเฮีย
โอ้โหดูครับเยอะแยะไปหมดเลย นี่แหละครับเขาถึงได้บอกว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาดูสิครับขายผักเก็บเงินเก็บทองทีละเล็กทีละน้อยมาซื้อทองเป็นเส้นๆซื้อได้
ลองนับดูนะจ๊ะ ไหมคะได้หนึ่งบาทเลยไหมจ๊ะ
บ่อยๆ
หนึ่งบาท
จ้าโอเคค่ะอันนี้เหรียญ
อันนี้อันนี้เหรียญเกินนะคะ
เหรียญเกินนะคะนับแล้วเหรียญเกินจ้ะ
อ่าอันนี้เกินนะคะเฮีย
แหม่น่านับถือความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรเก็บหอมรอมริบของแกจริงๆครับ
อันนี้เฮียเลยจ้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะเฮียสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะรวยๆจ้า
นี่แหละครับคนอย่างเนี้ยไม่มีวันจนสุดยอดจริงๆสุดยอด
สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่ เออ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ทำอาชีพเกษตรกรค่ะถือถุงนะคะแล้วคุณลุงก็มาซื้อสร้อยข้อมือให้ลูกสาวหนักหนึ่งบาทนะคะชำระด้วยเป็นเงินเหรียญบาทเหรียญห้านะคะเหรียญสิบนะคะประทับใจคุณลุงมากนะคะคุณลุงจะมาซื้ออยู่บ่อยๆนะคะ
ถือว่าเป็นพ่อตัวอย่างเลยนะ เยี่ยมยอดมาก
ขอขอบคุณคุณวันเพ็ญแซ่ตังห้างทองสยามเยาวราชจังหวัดชลบุรีเรื่องหอบเหรียญมาซื้อทอง
เรื่องนี้ไปดูเหตุไม่คาดฝัน มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
สวัสดีครับอนัทจันสมานเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้นทางและต้นทางคาเฟ่ที่ลำปางค่ะขณะเดินทางมีรถบรรทุกวิ่งเลนซ้ายขวาอยู่นะครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รถบรรทุกตะบึงซ้าย รถคันใหญ่ตะบึงขวา มอเตอร์ไซค์ขี่ตามมา ตายแล้วว่ะไปไหนดีว่ะ มีรถจอดตายแน่ตายแน่ตายตาย ไปดูต้นสายปลายเหตุกันอีกทีหนึ่งนี่ครับรถคันนี้แกก็ขับมาเลนซ้ายอยู่ดีๆรถคันขวาก็ตีคู่อยู่ดีๆเหมือนกันครับแต่มอเตอร์ไซค์คันหลังเนี่ยอยู่ไม่ดีครับแกจะแทรกให้ได้ครับออกทางซ้ายครับแล้วก็เจอรถจอดอยู่ตาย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 โอ้ยรอดไปได้หวุดหวิดนิดเดียว รอดได้ยังไงดูอีกทีครับชัดๆครับโอ้โหจอดรถโอ้โหตายแล้วรถขวางอยู่โอ้โหหลบเฉียดไปนิดเดียวแกเห็นรถซ้ายจวนตัวแล้วครับแกก็เลยสะบัดมาทางขวาโอ้ยถ้ารถทางขวายังไปไม่พ้นนะ แกก็โดนล้อรถเหยียบเละไปแล้วโอ้โห เละทั้งซ้ายเกือบตายไปทางขวาเห็นแล้วอยากปิดตามอไซค์จ๋าพี่เสียวโว้ย
เสียว มันเฉียดนิดนิดเดียวมันเฉียวเฉียวไกลไกลเสียวไส้จริงๆ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีมอเตอร์ไซค์พยายามจะแซงซ้ายขึ้นไปแต่ในขณะเดียวกันมีรถบรรทุกจอดเสียอยู่ข้างทางแต่ยังโชคดีนะครับที่มอเตอร์ไซค์หักออกขวาได้ทัน ฉะนั้นจึงทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ
พี่มอเตอร์ไซค์พี่ขี่แบบนี้บ่อยๆ ระวังหัวใจจะวายไว้บ้างนะ
ขอขอบคุณคุณอานัทจันสมานเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวต้นทางจังหวัดลำปางเรื่องมอเตอร์ไซค์เจอรถบรรทุก
พักอีกครั้งแล้วกลับมานั่งดูต่อครับ
รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปนสองปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ดช่อง เจ็ด เอช ดี พร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ